นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ทหราจะมหันตาจะ เยพาลาเยจะบัณฑิตา สัพเพมัจจุวสังยันติ สัพเพมัจจุปรายนา สักกจังธัมโม โสตโพติ ขอกราบคารวะขอโอกาส พระเดชพระคุณท่านพระครูปิยธรรมพินิจ เจ้าคณะตำบลวัดหลวงเขต 1ประธานสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูง ท่านพระครูสุธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะตำบลจุมพลเขต 1เจ้าอาวาสวัดมณีโคตร ท่านพระครูอุดมรัตนรังสี เจ้าคณะตำบลจุมพลเขต 2เจ้าอาวาสวัดยอดแก้ว สำนักวิปัสสนากรรมฐาน ประจำอำเภอพลพิสัย ตลอดถึงพระเถรานุเถระมัชฌิมนวกะ ทุกท่านทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยม เจ้าภาพ ญาติมิตรแขกผู้มีเกียรติ ที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณยายรำไพธรรมรักษ์ ก่อนที่ญาติโยมจะได้ร่วมกันทำฌาปนกิจศพนั้น อาตมาภาพก็จะได้นำธรรมะ มาแสดงให้ญาติโยมทั้งหลายได้สดับตรับฟัง การฟังธรรมในงานฌาปนกิจศพนั้น ได้ประโยชน์มากนะญาติโยมทั้งหลาย เราก็อย่าได้มองข้าม เพราะว่าเราจะได้เห็นสัจธรรมความจริงของชีวิต ซึ่งอยู่ตรงหน้าของเรานี้ ว่าเป็นความจริงของทุกชีวิต จะต้องมีสภาพอย่างนี้ และก็ การที่นิมนต์พระสงฆ์ให้แสดงธรรมนั้น ก็เพื่อเป็นการให้ธรรมทาน เป็นวาระสุดท้าย ซึ่งท่านเจ้าภาพ ผู้ฉลาดเท่านั้นนะจึงจะ ทำได้ เพราะว่าญาติโยมจะเห็นบางคนเนี่ย ตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยได้ให้ธรรมะเป็นทานเลยก็คือ มาเผากันเสร็จแล้วก็กลับ นะอย่างนี้ก็น่าเสียดาย แต่วันนี้ท่านเจ้าภาพซึ่งเป็น ลูกชายของ คุณแม่รำไพธรรมรักษ์ ได้บวชในศาสนา คือพระประเสริฐวรธรรมโม มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ ก็เลยได้นิมนต์ให้อาตมามาแสดงธรรม ในงานฌาปนกิจศพของโยมแม่ เพื่อจะได้ให้ธรรมะเป็นทานในวาระสุดท้าย ก็เป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง นะเพราะฉะนั้นการฟังธรรมในงานฌาปนกิจศพนี้ เราญาติโยมทั้งหลาย อย่าได้มองข้าม เพราะว่าญาติมิตรที่มาร่วมงาน เรียกว่าไว้อาลัย แก่ผู้จากไปเป็นวาระสุดท้ายก็จะได้ฟังธรรม บางที คำ ที่พระท่านเทศน์ อาจจะ ได้เอาไปเป็นข้อคิดเป็นวิถีชีวิตในการปฏิบัติ เตือนจิตเตือนใจของตนไปตลอดชีวิตอย่างนี้ก็ อาจเป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการฟังเทศน์ฟังธรรม มันเป็น หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ดังที่อาตมาได้กล่าวแล้วว่าการที่เรามาเห็นสภาพความจริง ในวันนี้ เราก็จะได้นำไป สอนไปเตือนตนเองว่าชีวิตของคนเรานั้น ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน อายุ ของคนเรานั้น จะมากจะน้อยพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ถือเอาเป็นสำคัญนะคือคนเราจะเกิดมาเป็นร้อยปี ถ้าไม่ได้รักษาศีลเลย ไม่ได้เห็นความเกิดความดับของรูปนามของกายของจิต ไม่ได้เกิดปัญญา ท่านว่า ก็สู้คนที่เกิดมาวันเดียว แล้วได้รักษาศีลได้เห็นความเกิดความดับของรูปนาม แล้วก็เกิดปัญญาท่านนี้ท่านว่าประเสริฐกว่าคนที่มีอายุตั้ง100ปี เพราะฉะนั้น ท่านญาติโยมทั้งหลายเมื่อเราได้มาประสบพบเจอ กับสภาพอย่างนี้แล้ว เราก็ เอาไป เตือนตนเอง ดังภาษิตที่อาตมายกเป็นนิเขปบทแห่งพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ว่า ทหาราจะมหันตาจะ เยพาลาเยจะบัณฑิตาเป็นต้น ซึ่งมีคำแปลว่า ทั้งคนหนุ่มด้วย ทั้งคนแก่ด้วย ทั้งคนโง่ ทั้งบัณฑิตผู้ฉลาด ล้วนไปสู่อำนาจของความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า คือไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มเป็นคนแก่เป็นคนโง่เป็นคนฉลาด ก็ล้วนตกอยู่ในอำนาจของความตาย มีความตายเป็นที่สุดเราอย่าไปคิดว่าเรานี่ยังห่างไกลต่อความตาย ความตายเนี่ยมันมีบริวารมีเสนาลูกน้องเนี่ยมากมายเยอะแยะนะไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุตามท้องถนน หรือว่าความเจ็บป่วยปวดหัวตัวร้อนเจ็บไข้โรคตับโรคไตโรคเบาหวานอะไรสารพัดอย่างเลยก็ล้วนแต่เป็นเสนาเป็นลูกน้องของความตาย ที่จะเข้ามาย่ำยีบีทา ตกอยู่ในอำนาจของมันทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนเราก็ให้มองดูตนเองทุกวันนี้เราได้ทำความดีมากน้อยสักเพียงใดหรือว่าเรานี่ยังหลงไหลมัวเมาอยู่บางคนก็ไม่ค่อยเห็นความสำคัญของธรรมะทำอะไรก็มัวเมาจนเกินไปลุ่มหลงกับลาภยศสุขสรรเสริญจนเกินไปชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เพียงพอกับสิ่งเหล่านี้นะญาติโยมทั้งหลายมันอยากได้ยิ่งยิ่งขึ้นไปคือมันพร่องอยู่เป็นนิดดังพระเถระรูปหนึ่งท่านได้ให้ข้อคิดไว้ว่าโลกคือหมู่สัตว์อันชรานำเข้าไปไม่ยั่งยืนคือเราท่านทั้งหลายหรือว่าสัตว์ทั้งหลายแต่ละวันเนี่ยความแก่ความชรามันนำเราเข้าไปเข้าไปนะมันไม่ยั่งยืนกำลังแรงมันก็ถดถอยทำอะไรก็แทบจะไม่ทันนะสองก็คือโลกคือหมู่สัตว์ไม่มีผู้ป้องกันไม่เป็นใหญ่เฉพาะตนคือใครจะป้องกันใครเนี่ยไม่ได้พ่อแม่จะป้องกันลูกไม่ให้แก่ไม่ให้เก็บไม่ให้ตายก็ไม่ได้ ลูกจะป้องกันพ่อแม่ สามีจะป้องกันภรรยา ภรรยาจะป้องกันสามี หรือว่า ใครๆที่เรารักนะจะป้องกันเราไม่ให้แก่ไม่ให้เก็บไม่ให้ตายนี่ ไม่มี เพราะฉะนั้น ท่านถึงว่าโลกคือหมู่สัตว์ไม่มีผู้ป้องกัน ไม่เป็นใหญ่เฉพาะตน แม้แต่ตัวตนของเราเนี่ยก็ บังคับหรือว่า ไม่สามารถให้มันอยู่ในอำนาจ ว่าอย่าแก่อย่าเก็บอย่าตายอะไรนี่ได้นะ 3. โลกคือหมู่สัตว์ไม่มีอะไรเป็นของของตน จำต้องละทิ้งสิ่งทั้งปวงไป นะเราหาอะไรมามากมายไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศบ้านเรือน เงินทองที่เราหามาด้วยความยากลำบากนะต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรนะที่เป็นของเรา เราต้อง ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ไป ทุกคนนะไม่เว้นจะเป็นโยมเป็นพระนะเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องพิจารณามีสติ ดูให้มันออก ข้อ 4 ท่านว่าโลกคือหมู่สัตว์ พร่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่มเป็นทาสของตัณหา คือมันไม่มี คำว่าพอ พอแล้ว มันไม่มี มันมีแต่อยากได้อีก เพิ่มขึ้นอีก มีร้อยก็อยากได้พัน มีพันอยากได้หมื่น มีหมื่นอยากได้แสน มีแสนอยากได้ล้าน มีล้านก็อยากได้หลายหลายล้าน มียศก็อยากให้ มากกว่าคนอื่น มีลาภ รายได้ก็อยากให้ มากกว่าคนอื่น มีสุขก็อยากให้ได้มากกว่าคนอื่น มีสรรเสริญก็อยากให้ มากกว่าคนอื่น นี่แหละญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ชีวิตเราเนี่ยต้องมองให้มันออกนะ ถ้ามองไม่ออกเนี่ยเราก็จะ ตกเป็นทาสของมัน นักปราชญ์ท่านจึงพูดไว้ว่า หมากฮอตหมากลุกต้องเดินด้วยความคิด หมากชีวิตต้องเดินด้วยปัญญา ก็หมายความว่าเราเล่นหมากฮอต หมากลุกเนี่ย เวลาเราจะย้ายนี่เราต้อง คิดก่อน พิจารณาก่อน ถ้าย้ายไม่ดี ย้ายไม่ได้พิจารณา ก็อาจจะถูกเขา กินสองกินสามแพ้ได้ หมากชีวิต คือชีวิตของเรานี่ก็เป็นหมากหมากหนึ่ง ที่เราจะต้องเดิน ด้วยความระมัดระวัง ถ้ามิฉะนั้นเราก็อาจจะพลาดพลั้ง ไปตีไปฆ่า เบียดเบียนคนอื่น เข้าคุกเข้าตาราง หรือว่าอาจจะมีโทษถึง ประหารชีวิต เสื่อมเสียชื่อเสียงญาติวงตระกูลอะไรเหล่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้น เราจะทำอะไร ชีวิตของเราเนี่ย เราต้องใช้ปัญญา พิจารณาให้มันดี ญาติโยมทั้งหลาย และอีกประการหนึ่ง คุณแม่รำไพธรรมรักษ์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นแม่ของลูกหลายๆคน ได้เลี้ยงดูให้ลูกเจริญเติบโตมา เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลใด ได้ทำหน้าที่ของตนเอง อยากจะถามญาติโยมว่า ทำไมฆราวาส ผู้ครองเรือน ถ้าไม่มีลูกเนี่ยเป็นทุกข์ไหม เป็นทุกข์นะ และทีนี้ทำไมเราถึงอยากมีลูก เราอยากมีลูก หญิงลูกชายเนี่ยด้วยจุดประสงค์อะไร พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าฆราวาสญาติโยมผู้ครองเรือนเนี่ยอยากจะมีลูกหญิงลูกชายสืบตระกูลด้วยเหตุ5อย่าง หนึ่งก็คือ อยากมีลูกเพื่อว่าเวลาเราเนี่ยแก่เฒ่าแล้ว ลูกเหล่านั้นก็จะได้เลี้ยงเราตอบแทน นะสอง ลูกๆที่เราให้กำเนิดก็จะ ช่วยเหลือกิจการงานของเรา ไม่ว่างานอะไรนะก็อาศัยลูกดูแล ทำการทำงานช่วย ทำไร่ไถนากิจการร้านค้า ห้างร้านบริษัทต่างๆนะก็ อยากให้ลูกช่วยแบ่งเบาเวลาเราแก่เราเฒ่า สาม อยากให้ลูก มาสืบดำรงวงตระกูล ตระกูลนี้ มีคนนับหน้าถือตา ตระกูล ที่มีชื่อเสียง หรือว่ามีศีลมีธรรม ก็อยากให้ลูกแล้วนะ มาดำรงวงตระกูล ก็เป็นธรรมดานะเหมือนกับต้นไม้ต้นกล้วยอย่างนี้ ถ้ามันออก ปลีออกลูกออกหมากแล้วเนี่ย เวลามันแก่มันจะตายมันก็จะ มีหน่อมีอะไรมันทดแทนไว้ ฉันใดก็เหมือนกัน ข้อที่สี่ฆราวาสญาติโยมเราผู้ครองเรือนอยากมีลูกก็คือ ก็เพื่อ ลูกเหล่านั้นจะทำตนเป็นคนดี รักษาทรัพย์มรดกไว้ได้ หรือว่าเป็นคนมีศีลมีธรรม ไม่ทำความเดือดร้อน ให้แก่ชาติบ้านเมือง มาช่วยกันพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรือง เป็นคนดีมีศีลมีธรรม และข้อที่5สุดท้ายเราฆราวาสอยากมีลูกก็คือ เพื่อว่าเวลาเราตายเนี่ยลูกๆเหล่านั้นก็จะได้ทำบุญอุทิศไปให้เรา กรวดน้ำ อุทิศกุศล คุณงามความดีไปให้เรา เวลาเรา ล้มหายตายจากแล้ว อันนี้ก็เป็นความเชื่อ อย่างหนึ่งนะ ญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้น เราญาติโยม ผู้ที่มีพ่อมีแม่ พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็อย่าได้ประมาท ให้ดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ของตนเอง อย่าไปติดรอว่ารอให้ว่างก่อน รอให้รวยก่อน แล้วจึงจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ พ่อแม่เนี่ยไม่รอนะอายุของท่าน ไม่ใช่รอ อย่าเพิ่งแก่เพิ่งเฒ่าเลยรอลูก คนโต รวยก่อน ว่างก่อน รอลูกคนเล็ก ว่างก่อนรวยก่อนหรือว่ารอลูกชายลูกหญิง คนนั้น ว่างก่อนรวยก่อน อายุ วันเดือนปีอะไรนี่มันไม่รอนะ พ่อแม่เราก็แก่ก็เฒ่าไปทุกขณะ รอลูกคนนั้นเรียนจบก่อนลูกคนนี้ มีการมีงานก่อนตั้งครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาก่อน ไม่รอนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ย ก็ให้ ทำเลย พูดดีกับท่าน ทำดีกับท่านรักษาน้ำจิตน้ำใจ ไม่ให้พ่อแม่ต้องลำบากใจทุกข์ใจ เพราะการกระทำของตนเอง หาเสื้อหาผ้าข้าวปลาอาหารอะไรให้ท่านอยู่ท่านกิน การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ มันก็เป็นเรื่องยาก เลี้ยงคนแก่เนี่ย มันก็หลายอย่างนะถ้าใครเคยเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงคนแก่คนเฒ่าเนี่ย ก็คงจะรู้ดีว่ามันลำบาก อย่างเช่น ได้กินข้าวเจ้า ก็อยากกินข้าวเหนียว ได้กินข้าวเหนียวก็ว่าไม่ไหวมันท้องอืดอยากกินข้าวเจ้าอยากกินข้าวต้ม ได้กินปลาก็ว่ามันคาว อยากกินเนื้อ หรือว่าได้กินร้อนก็อยากกินเย็น ได้กินเย็นก็อยากกินร้อน นะเวลาเจ็บเวลาป่วยอะไรนี่ก็ ยุ่งยากพาไปหาหมอ ร่างกายของคนแก่คนเฒ่าเดี๋ยวก็เจ็บก็ป่วยเดี๋ยวก็วิงเวียนศีรษะ3 วันดี4 วันไข้ สภาพร่างกายทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มชรา เริ่มอ่อนแรง มันก็ ย่อม มีความเก็บความป่วยตรงนั้นตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าลูกคนใดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ดูแลท่าน จนท่าน ได้จาก เราไป จนวาระสุดท้ายเนี่ย ก็จะเป็นบุญเป็นกุศล พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงตรัสไว้ในมงคล38ข้อ ข้อที่11ที่ท่านว่ามาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตมังคลมุตตมัง ซึ่งแปลว่าการเลี้ยงดูอุปถากพ่อแม่ ถือว่าเป็นอุดมมงคล คือมงคลสูงสุดประการหนึ่ง คำว่ามงคลหมายถึงความเจริญ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปหามงคลไม่ต้องไปหาของดีที่ไหนหรอก เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ดูแลท่าน เนี่ยก็ถือว่าเป็น ความดีเป็นอุดมมงคลสูงสุดแล้ว เราอย่าไป รังเกียจนะบางครอบครัวเนี่ย พ่อแม่2 คนเลี้ยงลูกได้เป็น9 คน 10 คน แต่ลูก9 คน 10 คนเนี่ยเลี้ยงพ่อแม่2 คนไปได้ หรือบางครอบครัวเนี่ยก็แย่งกันนะแย่งทรัพย์สมบัติมรดกของพ่อแม่ ไร่นาเงินทองช้างม้าวัวควายของพ่อแม่ แต่ไม่มีลูกคนใดเลยที่มาแย่งพ่อแย่งแม่2 คนไปเลี้ยง ไม่มี อาตมาว่าในอดีตเนี่ยก็ไม่มีนะโยม ปัจจุบันนี้มีไหม ครอบครัวใดบ้านใดลูกหลานที่ไหน มา แย่งพ่อแย่งแม่ไปเลี้ยง มีลูกหลายๆคนเนี่ย มาแย่งพ่อแย่งแม่ไปอยู่ด้วยเอาไปเลี้ยงผิดกันเถียงกัน นะอนาคตอาตมาก็ว่าไม่มีเหมือนกัน แย่งพ่อแย่งแม่ ลูกคนเล็กก็อยากได้พ่อแม่ไปเลี้ยง พี่คนโตก็ไม่ยอม อยากได้พ่อแม่ไปเลี้ยงเอาไปมาก็ผิดเถียงกัน ขึ้นโรงขึ้นศาล ให้ศาลพิพากษาตัดสิน ว่าใครจะได้พ่อแม่2 คนไปเลี้ยง ถ้าศาลบอกว่าลูกคนเล็กได้พ่อแม่ไปเลี้ยง พี่คนโตคนรองลงมาก็ไม่พอใจ ผิดเถียงกัน อะไรต่างๆนานา ไม่พอใจ อยากได้พ่อแม่ไปเลี้ยง นี่มีไหมอาตมาว่าไม่มีนะ ส่วนแย่งทรัพย์สมบัติของพ่อแม่เนี่ย ได้น้อยก็ไม่พอใจ หาว่าพ่อแม่ลำเอียงหรือว่าแบ่งทรัพย์สมบัติให้ไม่เท่ากัน พ่อแม่มีอคติ เพราะฉะนั้น ลูกหลานทั้งหลายการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เนี่ยถือว่าเป็น หน้าที่ ที่เราจะต้องทำ ท่านให้เราเกิดมา เราต้องเลี้ยงดูท่าน อย่าไป ต้องเป็นภาระของคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นอาตมาภาพก็ขอฝาก ญาติโยมทั้งหลายที่มาร่วมงาน ฌาปนกิจศพในวันนี้ ซึ่งคุณแม่รำไพธรรมรักษ์นี่ ก็ถือว่าท่านเป็นบุคคลพิเศษ เป็น นางทรงทำนายทายทักเป็นที่พึ่งพาอาศัย ทางด้านจิตใจแก่ลูกหลาน ญาติโยม ซึ่งเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ ก็มาให้ โยมแม่รำไพ ช่วยแก้ไขปัญหาในชีวิต ดูหมอดูอะไรทรง เจ้า ทำนายทายทัก นะเพื่อที่จะได้ไปปรับปรุงแก้ไข หรือว่าทำในสิ่งที่มันถูก จนประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองมาก็ หลายคนอาตมาก็ได้ยินโยม พูดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมกันทำฌาปนกิจศพ ของคุณแม่รำไพธรรมรักษ์ในวันนี้ ก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายได้มาแสดงความกตัญญูกตเวที ตอบแทนบุญคุณ ที่ท่านได้กระทำ ช่วยเหลือเรามา ในเวลาที่เดือดร้อน ดังนั้นอาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ก็ขออำนวยอวยพร ด้วยกุศล คุณงามความดีที่คุณแม่รำไพ ธรรมรักษ์ ได้สั่งสมมาตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ มีการให้ทานรักษาศีล และบุญกุศลที่ลูกหลานทั้งหลาย ได้บำเพ็ญได้ทำในโอกาสนี้ หรือวันที่ผ่านมาก็ดี ขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย เป็นนิสัยหนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณ ของคุณแม่รำไพธรรมรักษ์ ถ้าท่านตกทุกข์อยู่ในภพภูมิใดก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และผลแห่งกตัญญูกตเวทิตาธรรม ที่ลูกหลานทั้งหลาย ญาติมิตร แขกผู้มีเกียรติ ที่ได้ทำในวันนี้ จงสะท้อนย้อนตอบสนองท่านทั้งหลาย ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคน แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้